สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะกับ Champage garden rose นะคะ วันนี้นิ้งจะพามาดูบอนสีอีกตัวหนึ่งที่ เป็นบอนบ้านๆนะคะ แต่ว่าค่อนข้างสวย อันนี้ชื่อว่าโคศุภราชนะคะ พระโคศุภราชก็จะมีลักษณะก้านออกแดงๆนะคะ ทุกคนออกแดงไปทางดำนะ แล้วก็ จะมีพื้นใบขอบเขียวนะคะ แล้วก็กระดูกแดง กระดูกแดงออกสีแดงชมพูนะคะ แล้วก็จะมีสีชมพูแล้วเลือดตรงนี้เป็นผ้าชมพูนะคะ แล้วก็จะมี โซนตรงนี้ก็จะเป็นเขียวอ่อนนะ เป็นสีพื้นเขียวๆอ่อนๆแบบ เป็นเขียวขาวนะคะทุกคน โคศุภราชจะ ตรงนี้กระดูกเส้นกระดูกเขาก็จะมีเส้นเหมือน เลย ผ้ามานิดนึงนะ แล้วเขาก็จะมีทรงเหมือนเป็นทรงถ้วยนะคะ รับน้ำลึกๆ ตรงนี้จะ ยุบลงไปนะทุกคน มันจะเป็นทรงถ้วยลึกๆแบบนี้นะคะ ทุกคนนะ นี่สามารถรับน้ำได้นะคะ โคศุภราชจะมีอีกตัวหนึ่งที่คล้ายๆก็คือ แดงวัวนะคะ แต่วันนี้เราไม่มีแดงวัวให้มาเทียบนะคะ ว่าลักษณะต่างกันยังไง สำหรับแดงวัวจะสีชมพูอ่อนกว่านี้นิดนึง แล้วก็ ความลึกอันนี้มันก็จะของแดงวัวจะไม่ถึงจะไม่ลึกแบบโคศุภราชนะคะ โคก็คือวัวนะคะ คาวีวัววัวนั่นแหละค่ะวัวแดงนั่นแหละค่ะ ชื่อก็ประมาณนั้นนะคะ แต่มันคือโคศุภราช ความหมายก็เป็นวัวแดง อันนี้ก็จะเป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ อันนี้คือลูกที่ผ่ามาแล้วนะคะ ทุกคน ก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะสี ตอนเด็กนะคะ ตอนเด็กเขาจะลักษณะ เป็นพื้นเขียวแล้วก็ มีความผ้าเขียวอ่อนผ้าขาวนะคะ ตรงกระดูกนะคะ แล้วก็จะมีไส้ มีกระดูกสีแดงนะคะ ตอนเด็กค่อนข้างที่จะแยกง่ายมากเลยนะคะ โคศุภราชเห็นปุ๊บคืออ๋อนี่คือพระโคศุภราชนะคะทุกคน ตอนเด็กค่อนข้างที่จะแยกง่ายนะ อันนี้คือ ต้นนี้คือต้นแม่ที่สำหรับไว้ผ่าหัวนะคะ เป็นตั้งแม่ไว้ทำจำนวนนะคะ ทุกคนนะ ใครที่สนใจก็สอบถามกันเข้ามานะคะ มีจำนวนอยู่ ไม่ค่อยเยอะนะคะ ปีนี้เดี๋ยว เราเอาจะผ่าหลังจากนี้ละค่ะ เดี๋ยวก็จะมีทำจำนวนเพิ่มอีกนะคะ แต่ปีนี้คือมีจำนวนน้อยแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน